สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ วันนี้มาแอบถ่าย ช้างช้างช้างของเราตอนนี้มาอยู่บริเวณรั้วไฟฟ้านะคะ
โอ้เดี๋ยวอุ่นขึ้นดู
นี่มาปล่อยอยู่บริเวณนี้แล้ว
มันไปกันดู
โอ้เอา ดูดูนะคะ นี่มีประจวบนะคะ มีป้าตุ้ยนะคะ เนื้ออุ่นอารีนา แล้วก็ มาลีนะคะ แอบ แอบมาอยู่ทางด้านนี้นะคะ เมมานะ
พี่จ้างมันยัง ตกไป เดี๋ยวอยู่ที่ตัวให้
อ่าน้องอารีนามาแล้วค่ะ ดูดูข้างล่างนะคะ ดูข้างล่าง ดูข้างล่างนะคะ เอาเอามาลีนะคะ อู้อึนขนาดดู อากาศดีค่ะ วันนี้แต่เริ่มร้อนแล้วนะคะ เอาอย่าบอกนะว่าแอดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวช้างก็ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อย่านะ เดินมา เขาอยู่ร่มๆก่อน ฮะ เออนี่นี่ก็นั่น
จะลงมามันจะขึ้น
มาถ่ายปุ๊บขึ้นปั๊บว่ะ
อ่ะ เต็มที่สู มันจะขึ้น นั่น
เอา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  อันนี้แอดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มหอบแล้วค่ะ ผมซาเราไหมอ่ะมาแห้งเดียว นั่นนั่นขึ้นไปอย่างบนล่ะ
เมขึ้นอีมันมันจะขึ้น เมมันจะลงมา เดี๋ยวมันซ่อม เดี๋ยวมันจะซ่อม
อ่าให้ทายค่ะเชือกไหนเป็นเชือกไหนกันบ้าง ดำกันหมดแล้วค่ะ
ถ้าหูจะเสียงตีวะ
เชือกไหนเป็นเชือกไหนทายกันดิคะนี่เชือกไหนเป็นเชือกไหนกันบ้างเอ่ย หอบหอบแล้วเดี๋ยวนี้เดินเร็ว ยังดมไหมคะแอด วันนี้กำนันมาค่ะกำนันมานะคะ ตอนนี้ขอขอหายใจแป๊บหนึ่งแอดเริ่มหอบแล้วค่ะ นี่มีอารีนานะคะประจวบมาลีแล้วก็น้องเนื้ออุ่นจำได้แค่ป้าตุ้ยค่ะ วันนี้น้องๆมาทำสปากันนะคะสปาโคลน โอ้เหลือแอดแตะพอดู แล้วก็น่าซูมกัน ดูแหลวแตะแหลวว่ะ ซูมค่ะแอดซูมซูมเข้าไปแล้วค่ะตอนนี้ เล่นคีเปอร์กันนั้นนะพอดูโอ้ย เมย์ลงมาลองนั่น
น้ำมันจะลงน้ำมันควรจบเต็ มันจะไปอยู่มันจุจะรูขึ้นนะ
เอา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  ก่อนทางไหนมันนี่ ของทางไหน นั่นมาเพละมาเพละมาเพละ นี่เขาคุยกันแล้วนะคะจำหูป้าตุ้ยได้ค่ะ <laughs> โบกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะโบกสะบัดไม่เหมือนกัน เมย์ต่อเขาขึ้นลงลงอย่างนี้เหรอเมย์ ตอนนี้มาอยู่บริเวณรั้วไฟฟ้ากันนะคะตอนนี้นี่ มาแล้วอ่าเห็นเห็นแล้วค่ะนี่นี่นี่ไอรีนากับน้าอุ่นคุยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงเอานะคะเขาทำอะไรกันบ้าง แนวพอขี้เป๊ะแต่เขาดู เมเมสไลเดอร์ลงมาลงเม นี่ดำขี้ตีไปแล้ว
จำประตูได้อยู่กะเห็นไหมจำประตูได้อยู่กะ
หูเวลาสะบัดหัวเหมือนเหมือนเปิดเหมือนตาล นี่นี่นี่ น้องเมย์น้องเมย์เดินขึ้นเดินลงออกกำลังกายค่ะหุ่นถึงได้ดีนะคะนี่หุ่นนางแบบค่ะ น้องเมย์หุ่นนางแบบ อ่านมาแล้วมาแล้วหันหน้ามาแล้ว ใครเอ่ยโอ้จวบ เออบุดอาบน้ำม่วนพองเนาะ
ตรงมาให้ลำเย็น
<laughs> บุดอาบน้ำม่วนพองเนาะบุดไปอาบลงไปอาบน้ำเด้อม่วนพอง <laughs> อ่าจวบเปี้ยนเลยเปิ้นเลยต้าน
มาถึงมันก็ห้าวแล้วพี่ ผมจะหยอกกันเป็นตา
ดูดูดูป้าตุ้ยนะคะจะเปื้อน เปื้อนกว่าเพื่อนเลยนะคะนี่ป้าตุ้ย สะอาดสุดก็จะเป็นน้องเมย์นะคะนี่ เปื้อนอันดับหนึ่งก็เป็นป้าตุ้ยรองลงมาก็เนื้ออุ่นแล้วก็มาลี สะอาดสุดๆก็เป็นน้องเมย์จ้า อืม เนี่ยอย่างนี้ หรือจะเป็นหรือเปล่าตาแตกกันพอดู <laughs> มวนทองบุดอาบน้ำ โอ้ถ้าพ่นน้ำใส่แอดนี่รับรองแอดได้ไปอาบน้ำใหม่แน่นะคะ <laughs> เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้นะคะ เขาคุยอะไรกันเอ่ย มาหันทีดูได้เลยกัน ได้มาเลย เอาไอ้กำกำ ลงมากำกำ
จะนั่งเลย
มันต้องนั่งเตีย ลงมากำกำก่อนเอาดิดิ ฟังเสียงช้างไปนะคะ
ขอเวลาแอดกี้แป๊บหนึ่งนะคะ ยืมตัวแอดกี้แป๊บหนึ่ง
อยู่
อันไหนของนี้อันนี้เนาะ
เฮ้ยจิ๋วขึ้นมาไหม
ดูก่อนนะดูก่อนนะครบแล้ว
ไอ้อุ่นเหรอเอาอุ่น
ครบหมดแล้ว
จิ๋วมาไหมจิ๋ว
นี่เหรอ
มามีมามีมามี
เอาใส่ตู้ดู ใส่เลยไปกี่อ่านตาตา มาละขึ้นมาละ
เจียวเจียว
ยังไม่ครบนะจ๊ะอันนี้
นะกึดยากอาบน้ำจวบงโรมเดี๋ยวนี้
เลยค่ะ
ปั๊ม กึดยากอาบน้ำจวบงโรมเดี๋ยวนี้ น้ำก็แห้งแห้ง
ทำโรงแรมเนี่ยกับพี่ นี่ไงแต่น้ำนี่ พวกเนี่ยแหงรับมานี่กว่า
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
งามจ้างเลยแบบกูเนี่ย
ขึ้นยัง
จ๋า แป๊บนึงนะจ๊ะ
เอาแล้
ท่องก็ท่องกดดันก็กดดัน
ว เอาแต่แต่เอาเป็นเปลี่ยนเลย เอาเป็นเปลี่ยนเลย ควันขึ้นยากอาบน้ำ
งามอาบน้ำโรม
อย่างคือกึดยากเจ้ากรุณาแปลคำว่ากึดยากเป็นไทยค่ะ
ขึ้นยากขึ้นยากแปลแปลหน่อยค่ะ
กึดไทยกึดยากแปลว่าอะไรคะ กิ่งกิ่งข้างล่างสุดค่ะพ่อจ๋า โอเค
เอออีกา เห็นไหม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 เออนั่นแหละฟังได้เออเห็นไหมเห็นไหม
อ่าสรุปแล้วโดนแปลนเยียดกันหมด
เออ ขึ้นยากไปว่าหนักใจอีมีคนแปลก็พ่อ
อ่า ถูกต้องค่ะหนักใจ
นี่อยู่ห่มผมหน่อยขยับมันอยู่ห่มหน่อย
ได้
คิดได้ยังไงเอาช้างมาปล่อยเอาไอ้จวบมาปล่อยอีกอะ
จิ๋วอย่าไปไหน
ใจ
มาละมาละ
เด็กๆ โอ้ไปแล้ว
พอดูคีเปอร์อ่ะพอคีเปอร์อ่ะ
มาเลยมาอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเขาไม่ได้ตังค์หลายวัน
อ๋อตั้งเขาเข้านี่แหละ
เออน้องเซ็นน้องไปกับ
ตั้งเขาเนี่ยกับวันที่แปดเราเขาเขาอะ
น้องไปกับมังกะน้องกะ
ก็ตั้งเขา วันนี้ที่แปดเราอย่าง
แมนเขาเนี่ย
ห้ารุ่มนานจูว่ายืมตั้งปีสามพันห้า
เขาเนี่ยกะ
เอาไป ต่อประกันรถมันว่า ยืมตั้งมา
แอดกี้จะได้ยินเสียงสี่สาวค่ะอ้าวส่งเสียงหน่อยครับ
หกสิบ กันนี่ได้เวลากินแล้ว
กินค่ะได้เวลากินแล้วค่ะเมื่อกี้ออกออกแรงเยอะเกินไปนะคะตอนนี้ได้เวลากินแล้วค่ะ เดี๋ยวรออิ่มแป๊บนึงนะคะ
แม่ยังไม่กินเหรอแม่
บังกล้องค่ะ <laughs> จบบังกล้องจบ
ได้อย่าง
<laughs> มาหันไปสักคนนะ
ของดองผมเนี่ยมึงอีแม่
ของเรา
ต้องรอให้แห้งถึงกับหม้อแล้วขี้เปิ้ลอ่ะรอให้แห้งถึงกับหม้อ
ต้องต้องนี้นะก็นี่เดี๋ยวกระดูกแน่นี้นะ
ขี้เปิ้ลต้องรอให้แห้งถึงกับหม้อเลยอะ การซีนสุดฤทธิ์ ประตูการซีน มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วค่ะนี่นี่น้องจิ๋วน้องจิ๋ว ขึ้นมาเพชรละขึ้นมาเพชรละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาให้นะคะแป๊บหนึ่ง ตึ๊ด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  ดีให้หาชาติรักกับนี่ นี่ซีสาวซีสาวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน กูลิ้นมันกันละซีสาวชื่ออะไรบ้างป้าตุ้ยนะคะป้าตุ้ยมาลีเนื้ออุ่นแล้วก็อาลีนานะคะนี่ คิปเปอร์ค่ะคิปเปอร์ คิปเปอร์เต็มแฟนเลย สมศรีไม่มาจ้า
มาจอบชอบอ่ะ
มามันได้
มาพอ
ไม่ถูกกัน
สมศรีไม่ถูกกับประจวบนะคะ
หมดแล้วคุณแหนม
กะ
แม่แหม
ทักตัว เนี่ย
อ๋อสมศรีไม่ถูกกับสี่สี่สาวนี้นะคะนี่
จอบอยู่ซ้ำห้าก็ได้ เมเป็นเมเป็นตัวล่อฮะ อยู่
แม่หล่อมาเร็ว
เอ้ยเมตัวล่อจิ๋วเข้าไปห้าวก่อน
มีอีเลย
หายแล้วไอ้สีนะมานี่นะ
นี่จบจัดการนั่น
เดี๋ยวเอาเลย
ทำมาหูเรื่องอ่ะ
หนังเลยหมดมีหมดก็กะ
มี
ปวดแข่งเลยเฮ้ย
มาพี่นะ
เอาเอา
หมดหมดมันเป็นหมด
ฮะ
หมดเก้าอี้ป่ะนะเป็นหมด
เออไปกันลูกๆนั่งๆแล้วกันลูกนั่งอยู่
นี่วางลง วางลง โอ้จ้ามีกินคิปเปอร์ฮะ
ใครกิน
เมีย
ไม่กินฮิปเปอร์กะนี่นี่แข่งพอแข่งจิ๋วพอแข่งจิ๋ว
เอาละอีกอยู่เอาละอีกอยู่เอาละ
เอาละจิ๋วลงละเร็วละ
ไอ้อูโน
เอาละลงละลงละลงฮิปเปอร์ละ กองเชียร์อยู่ข้างบนนะคะตอนนี้ สมศรีถูกก็มารีเหรอ ไม่รู้ <laughs> ไม่ถูกค่ะ
ตัวแป้งเนี่ย
ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าอยู่ด้วยกันได้
ถ้ามันมีควันนี่ถ้ามันมีควันนี่มันได้
อยู่ด้วยกันได้นะคะถ้ามีพี่ควานถ้ามีพี่ควานแต่ถ้าปล่อยอยู่ด้วยกันนี่ไม่ได้นะคะ
ถ้าปล่อยนี่ไม่ได้นี่
ถ้ามีพี่ควานนี่ได้ค่ะไปด้วยกันได้หมด ดูข้างล่าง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 
ตั้มเดี๋ยวเขาอาบน้ำเนี่ยเราตั้มเนาะ เอาเอาน้ำโรงแรมเนี่ยเนาะ
อืม ไอ้จิ๋วเนาะ
ดู
เดี๋ยวรถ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 อยู่ไรไปไหน เอารถมาก่อน
ไป
น้องรถมาก่อน
เออน้องเดินมา
โล
ดูดู
โอนเปอร์เหรอ ย้อนก็ได้นะ
ไหน
เนี่ย
เออบ่ลงไปเดี๋ยวขึ้นมาบ่ขึ้นมาตัน
มันจริงอ่ะ
ก็หูแล้วมันจะขึ้นมาตันนังกะคิปเปอร์
สี่ตัวนี้เป็นเขาได้หมดนะ ตัวนี้นะ
พอลงจิ๋วกับอื้นหรือเปิ่นไหนนะ
เมย์ยังสะอาดอยู่เมย์
เมเมสะอาดอยู่บอกแล้วเมสะอาดอยู่
เมย์ก็อุ่นนี่ยังไม่ขึ้นหลังเดียว